ก่อนพี่จะเปิดสักสิบวันพี่ก็ทำป้ายใหญ่ๆไว้หน้าร้านเลยเฮียตั้มแกงสิบบาททุกคนก็มองพี่ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันบ้าเปล่าวะจะเปิดไปรอดหรือเปล่าเปิดมาวันแรกมันก็ปังเลยถ้าเสาร์อาทิตย์ พันแปดร้อยถึง สองพัน ด้วย เมื่อก่อนโอ้ยเราทำหลายอาชีพมากเมื่อที่ผ่านมาสองปีเราเดินโควิดมาเนาะแต่ก่อนที่นี่มันก็เป็นขายทุกอย่างยี่สิบบาทและค้าปลีกค้าส่งติดลบมาประมาณห้าเดือนเงินเฟ้อสงครามก็มาเมื่อไหร่จะจบก็ไม่รู้เคยกินดีๆมื้อละสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยพันหนึ่งเราก็ยังต้องถดถอยตัดสินใจถ้าเราทำอาหารที่มันเป็นคอร์สที่คุมคอร์สได้ลดต้นทุนได้เรามองเป็นวิทยาศาสตร์เนาะเรากินข้าวสามมื้อมีวันไหนที่ไม่เรากินข้าวบ้างเราเห็นปัจจัยตรงนี้เราก็มองดูว่าเนี่ยข้าวแกงมันเป็นทางออกเศรษฐกิจยิ่งไม่ดีคนหาเงินยิ่งลำบากหาเงินได้น้อยร้านเฮียตั้มแกงสิบบาทยิ่งขายดี ก่อนพี่จะเปิดสักสิบวันพี่ก็ทำป้ายใหญ่ๆไว้หน้าร้านเลยเฮียตั้มแกงสิบบาททุกคนก็มองพี่ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันบ้าเปล่าวะจะเปิดไปรอดหรือเปล่าเปิดมาวันแรกมันก็ปังเลยปังตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้จนทุกวันนี้เรามีหลายสาขาแล้วอาหารที่ร้านเฮียตั้มแกงสิบบาทนี่ครับผมเอ่ออย่างจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีอยู่ประมาณสักสิบสี่ สิบห้าอย่างถ้าเสาร์อาทิตย์เราจะทำปริมาณเพิ่มขึ้นก็มี สิบเจ็ด สิบแปด อย่างราคาเดียวกันสิบบาทมันจะทำให้ทุกคนมันมีกำลังใจกินแล้วอิ่มกินแล้วยิ้มได้ประทังชีวิตให้เขาออกไปสู้อาชีพเขาได้ยกตัวอย่างวินมอเตอร์ไซค์หรือไรเดอร์เขาเคยวิ่งได้สามร้อย ห้าร้อยบางวันไม่ได้ก็มีอย่างมาร้านพี่อ่ะถือเงินเข้ามายี่สิบบาทก็อิ่มได้ top five พะแนงห่อหมกหมูหัวละพาไข่พะโล้มะระยัดไส้แกงเทโพถ้าเสาร์อาทิตย์ พันแปดร้อยถึง สองพัน ถ้วยสถิติที่ ปทุมธานีอ่ะมีผู้ชายอยู่แหละคนหนึ่งแกงสามถ้วยเขาตักข้าวไปทั้งหมดเจ็ดรอบเราก็ไม่ได้ว่าเขานะเรา happy ด้วยซ้ำว่าได้กินอิ่มได้มีรอยยิ้มทุกวันนี้มันมาทุกกลุ่มเลยมาทุกอาชีพตั้งแต่ผู้มีรายได้น้อยตั้งแต่ข้าราชการมีรถมีตำแหน่ง พี่มองเราเห็นจังหวะและโอกาสรายได้ที่ได้รับเข้ามามันเห็นเงินสดกลับบ้านทุกวันเอาอย่างนี้ละกันยี่สิบแปดวันเราเปิดสาขาสองได้แล้วกำไรตรงนี้มีนะเรามีวิธีการบริหารต้นทุนมีวิธีการบริหารวัตถุดิบมีวิธีการบริหารหลายๆอย่างทั้งคนทั้งครัวอย่างถ้วยจานเนี่ยพี่ก็ใช้เครื่องล้างนะพี่ไม่ได้ให้พนักงานล้างนะมันได้ฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสองมันก็ลดคอสต้นทุนไปอย่างกรณีจ้างคนงานล้างถ้วยล้างจานเดือนหนึ่งก็ประมาณ เก้าพัน หมื่นหนึ่งแต่อันเนี้ยพี่ใช้เครื่องพี่เช่านะไม่ได้ซื้อนะก็อยู่ที่ สามพันแปดร้อย สี่พัน มันก็ทำให้พี่ลดต้นทุนได้ครึ่งๆเลยนะถ้าคนที่รู้ไม่จริงก็มาทำอย่างนี้ก็เห็นเจ๊งไปหลายรายแล้วนะ ธุรกิจข้าวแกงให้อะไรกับผมบ้างทำอย่างนี้ได้มันก็ได้อยู่สามอย่างนะหนึ่งได้ช่วยเหลือคนสองก็ได้ให้อาชีพกับพนักงานสามมันก็เป็นของธุรกิจของพี่เราก็พยายามที่จะวางแผนต่อยอดไปเรื่อยๆต้องขอบคุณที่ทุกคนที่ให้ความสนับสนุนร้านเฮียตั้มแกงสิบบาท